ธัญญ่าประกาศลดสถานะกับเป็กไม่เกี่ยวกับดิวเลย เมื่อข่าวลดสถานะของธัญญ่าธัญญาเรศเองตระกูล กับเป็ก สัณณ์ชัยเองตระกูล เผยแพร่ออกมามีความสับสนและคาดเดาที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วคนสนิทและชาวเน็ตก็เริ่มคาดเดาว่าเหตุผลที่ธัญญ่าต้องการลดสถานะอาจเกี่ยวข้องกับดิวอริสราทองบริสุทธิ์ซึ่งเป็นน้องสาวของเป็ก แต่ที่น่าสนใจคือธัญญ่าก็ไม่ได้เผชิญหน้ากับความสับสนนี้อย่างเดียวขณะที่กำลังมีการขายของในไลฟ์สดธัญญ่าก็ออกมาชี้แจงว่าการลดสถานะกับเป็กไม่มีความเกี่ยวข้องกับดิวเลย ไม่เกี่ยวกับดิวนะจะทุกคนไม่มีอะไรเกี่ยวกับน้องดิวดิวเป็นน้องที่น่ารักค่ะไม่เป็นไรหรอกทุกคน ปัญหาครอบครัวเป็นเรื่องปกติที่เจอกันในทุกครอบครัวพี่เป็กอาจจะไม่ควรอ่านเมาส์ของคนอื่นเพราะมันจะทำให้เครียดและโมโห พี่ดิวไม่เกี่ยวนะคะทุกคนไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยค่ะเป็นปัญหาของเราสองคนกันเองจ้าปัญหาครอบครัวเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ที่นี้ก็เกิดความสงสัยว่าทำไมธัญญ่าต้องการลดสถานะกับเป็กและว่าทำไมมันไม่เกี่ยวกับดิวเลยทำไมถึงมีคนคาดเดาว่ามันคงเกี่ยวข้องกับดิวและถ้ามันไม่เกี่ยวกับดิวมันจะเกี่ยวกับใครบ้างมีความเป็นไปได้อย่างไรบ้างทำไมถึงต้องมีการลดสถานะนี้นี่เป็นคำถามที่คงต้องรอคอยความเป็นจริงจากธัญญ่าและเป็กเองที่จะเป็นคำตอบสำหรับความสงสัยของทุกคน และนี่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่ธัญญ่ากล่าวถึงว่าปัญหาครอบครัวเป็นเรื่องปกติที่เจอกันในทุกครอบครัวทำไมถึงต้องมีการลดสถานะเพื่อแก้ปัญหาและว่าปัญหานี้จะมีผลกระทบต่อครอบครัวอย่างไรมีความเป็นไปได้อย่างไรบ้าง ทั้งนี้ก็เป็นคำถามที่คงต้องรอคอยความเป็นจริงจากธัญญ่าและเป็กเอง เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับการลดสถานะของธัญญ่าและเป็กมีความเห็นอย่างไรกับการชี้แจงของธัญญ่าว่ามันไม่เกี่ยวกับดิวมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ